ข้อยสิทำการผสมปุ๋ยบีโอตัวเนี้ยกับเขาสัตว์บดพี่น้อง อันนี้สิเป็นก้อนน่ะ ก็เป็นพวกเขาสัตว์แหมพี่น้อง อันละ ด้านนี้ก็สิมีไอ้บวบฝรั่ง แล้วก็สิมีข้าวโพด ข้อยสิเอาข้าวโพดให้เขา ข้อยสิใส่ข้าวโพดให้เขาพร้อม เพราะว่ามันก็เป็นพวกแบบว่าพืชที่มีฝักแหมพี่น้อง มีฝักมีผล แล้วข้อยสิใส่พวกไอ้นั่นนำ พวกผลไม้ นี่ ต้นราสเบอร์รี่นี่ ข้อยสิให้เขาใหญ่ อันนี้ราสเบอร์รี่นี่เป็นของสวนฝั่งตรงข้ามเด้อพี่น้อง มันข้ามมาหังของข้อย ข้อยก็กินซอยเพิ่น กินไปหลายลูกแล้วล่ะ บักแตงข้อยบ่ใหญ่จักเทื่อ อันนี้ข้อยก็สิใส่ให้เขาพร้อม เพราะว่าข้อยได้ไอ้ เขาเอิ้นบักแตงมั้งนี่มั้ง บักแตงคือบักหยังบุ บักแตงคือบักอือบุ เขาเจ้าเอามาให้คือกูแชทบุ บ่ใหญ่ แต่ว่าหั้นที่ข้อยซื้อมาจากร้านผลไม้ ร้านผักอะแหมพี่น้อง ข้อยเอามาลงอะ ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่ดีดี ตัวนี้เป็นต้นมะเขือเทศที่ข้อยเพาะเองอยู่กระถางไอ้นี่เด้พี่น้อง อยู่กระถางระเบียงข้อย มันใหญ่แล้ว มันก็ค่อยๆเริ่มใหญ่ขึ้น เพราะว่าข้อยเพาะช้า แต่ว่ามันสิใหญ่บ่ ใหญ่ ใหญ่เองพี่น้อง ดูลักษณะแล้ว แต่มะเขือเทศที่ข้อยซื้อมาจากร้านผักผลไม้ ร้านไอ้ต้นไม้แหมพี่น้อง ใหญ่ ใหญ่อีหลี ใหญ่แล้วก็ลูกดกนำ ดกบ่ดก ให้หมู่เจ้าเบิ่งจากตรงนี้ก็ได้พี่น้อง เบิ่งแหน่ ง่าเดียวเด้อเนี่ย น่ะ มันสิมีเห็นหน่วยใหญ่หน่วยน้อยเต็มอยู่ อันนี้น่าสิเป็นมะเขือเทศอีกพันธุ์หนึ่งพี่น้อง เพราะว่าต้นมันสิออกเป็นแบบสีใบของเขาอะ มันสิแปลกๆ บ่คล้ายกันกับต้นอื่น แผงของลูกเขาอะ ของเขาสิเรียงมางามเลยพี่น้อง ข้อยคิดว่าน่าสิเป็นมะเขือเทศเชอรี่ที่มันเป็นลูกกลมๆ ต้นนี้ก็คือกัน คล้ายๆต้นนั้น มันสิกระจัดกระจายเป็นบ่เป็นระเบียบแม่นไหมพี่น้อง เบิ่งนะ ดอกไม้คือกัน ดอกไม้ที่เกิดขึ้นก็บ่เป็นระเบียบ หน่วยมันก็เลยบ่เป็นระเบียบไปหมดพี่น้อง แต่ว่าหั้นดกบ่ ดก ดก มะเขือเทศช็อกโกแลตข้อย มะเขือเทศไอ้หน่วยสีดำๆ ต้นใหญ่ดีอยู่เด้ ลูกกะดกบ่ ไคแน่อยู่พี่น้อง เอาเสียลูกหนึ่ง ผู้ใดเฮ็ดเสียบุ เห็นบ่ หายไปลูกหนึ่ง สงสัยมันเบียดกันกับไอ้นี่ มันก็เลยหล่น ไป บาดนี้เฮามาผสมปุ๋ยกัน ปุ๋ยข่อย เพราะว่ามีอันหมู่ถามเข้ามาว่า อันเธอใส่ปุ๋ยบ่ ใส่จ้า นี่ล่ะจ้ะ ปุ๋ยที่ข่อยใส่ เป็น ข่อยบ่นี่เด้อพี่น้อง บ่เลือกยี่ห้อ ว่าแต่อันเป็น BO ข่อยเอาหมด พวกปุ๋ยธรรมชาตินั่นแหม ข่อยบ่ใส่อันปุ๋ยที่เป็นแบบเคมีเด้อพี่น้อง เปิดเข้ามาเลย เอา ข่อยคือ มือข่อยคือบ่ถนัดแต่ละ ถือกล้องอยู่ อันถืออันหนึ่ง มือนี่บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาพี่น้อง อยากเอามาอยู่ เอา เปิดบ่ได้ เอา อันจังซี่ละ อ๋อ เปิดได้แล้ว อ้าว เปิดได้แล้วค่ะ เปิดออกปุ๊บ ด้านในมันสิเป็นคือจั่งอันก้อนขี้ดินพี่น้อง ปุ๋ย BO ส่วนใหญ่สิเป็นแบบนี้ล่ะ เอา บ่ออก ขอโทษเด้อ หนีบไว้ ดึงออกเลย ด้านในเป็นแบบนี้เด้อ มันคือหอมคืออันนั้นแท้ล่ะ คือขี้แพะแท้ล่ะ เทปุ๋ยแล้วแล้ว ผสมบัดนี้ คนเข้าไป ข่อยสิบ่เอาไปใส่พวกไอ้ใบเด้พี่น้อง ข่อยย้านนั่นมันเกิดหน่วยเกิดดอกไว ข่อยสิบ่ได้กินใบ แล้วแล้ว ป่ะเฮาบัดนี้ เข้าทางใดก่อน มุมนี้แหล้ว พรวนดินเข้ารอบ ขอบๆ แล้วแล้ว ตักปุ๋ยใส่ซ้อนหนึ่ง อ้าว พอบ่ล่ะลูก ส่ำนี่ล่ะเนาะ บ่ต้องกินหลายดอก มันเปลือง ถมไว้ พอดีว่าใบมันดกโพด ข้อยเลยสิต้องตัดถิ่ม เพราะว่าใส่ปุ๋ยยาก ตัดอีกจักหน่อยกัน ใบหลาย พรวนดินไป ขอบๆ นี่ละ ได้ที่แล้ว เอาปุ๋ยลงไป ถมปุ๋ยไว้ กินเด้อลูก ตัดต้นไม้กันเด้อพี่น้อง ข้อยซื้อเลื่อยมา อันละ 14 ยูโร ข้อยสิลองตัดเบิ่งก่อน ตัดจั่งใดล่ะ บ่ได้ อีกด้านหนึ่ง บ่แม่นเรื่องง่ายๆ เด้ ตัดต้นไม้นี่ ค่อยๆ เฮ็ดไปล่ะนะพี่น้องเอ้ย กกบ่แม่นกกน้อยๆ กกใหญ่ ไป ยุงบ่ ยุงกัดข่อย สิเดาๆ ไป